มื้อนี้สิแกงหน่อไม้ไทยใส่หน่อไม้ฝรั่งจ้ะ เดี๋ยวมากินแกงหน่อไม้นำกันจ้ะ
กลิ่นหอมที่มันอยู่ในโตปลาแดกแท้ๆมันสิออกมาแบบออกมาหมดครับผม
สิ่งที่เราต้องการให้มันสุกก็คือเห็ดกับหน่อไม้ฝรั่งจ้ะ แกงหน่อไม้นำกันเด้อจ้ะ
ป๊า
สดร้อนๆเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลง กินข้าวกับแกงหน่อไม้
จัดไปครับผม
อุ้ยลูกโดด
โอ้ยลูกโดด
อร่อยมากเลย
รถพ่อแท็ก เฮ้ยเฮ้ยอย่าหึ้นอย่าหึ้นอย่าหึ้น อย่าหึ้น ดุยดุย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าก่อนลูก สวัสดีเธอกัน
<laughs> เอา
เธอกับฉันสวัสดีสวัสดี สวัสดีเธอจ้าสวัสดีค่ะ คุณมะลิสวัสดีค่ะเธอได้พี่น้องเอ้ย สวัสดีเธอจ้า เรามาพบกัน เธอกับฉันสวัสดีสวัสดี จึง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  โอ้ ลงดีๆลูกลงดีๆต้องตะเล่าบื้อบื้อไม่ต้องนั่งลงนั่งลง
สวัสดีจ้าพี่น้อง เฮ็ดแนวกินให้คุณมะลิก่อนจ้ะ
เสื้อมันหนาวมันหนาวหิน
กำลังหั่นผักให้เพิ่น
มันหนาวหิน
มะลิชอบกินมะเขือเทศค่ะมะลิไม่เหมือนแม่กับพ่อ
ใช่บ่เหรอลูก เอาน้ำมันฝรั่งใส่ให้หลานนะ
ใส่แล้วจ้านี่หน่อไม้ฝรั่งผักกวางตุ้งฮ่องเต้หน่อไม้ฝรั่งมะเขือเทศค่ะแล้วก็ผักตำนินจ้ะ จ้ะ ป้าเอาข้าวใหม่ให้
ป้าใดครับไซ
ป้าจิตจ้ะ เพิ่นได้เกี่ยวข้าวก่อนหมู่ ก็เลยเอาข้าวใหม่มาให้หนูมื้อนี้สิแกงโอ๊ยตายเอา หน่อไม้ไทยใส่หน่อไม้ฝรั่งจ้ะ เหลือจากน้องมะลิใส่ข้าวต้มเราก็ เอามากินนำ แล้วก็สิใส่เห็ดบดเท่าแม่จักบาทก็
50 บาทได้บักหลายนะ
อันนี้50 บาทอันนี้30 บาทอันนี้หน่อไม้50 บาทคือกันจ้ะมื้อนี้ซื้อเด้มื้อนี้ มาแข้งจ้ะ ใส่ผักขาหอมๆใส่ปลาหมึกแห้งนำบ่ มีอยู่ได้หน่อยหนึ่ง
มันยังอยู่บ่ ใช่เข้าไป
จ้ะ โอ้กินผักขาตำดัง
โอ้ พักยังไงใช่ปะ
เขาใส่แงะบ่ใส่จ้ะ น้ำยานางก็ซื้อได้มื้อนี้ พอบ่มีเวลาไปหาให้จ้ะนี่
คือ
เดี๋ยวมากินแกงหน่อไม้นำกันจ้ะเดี๋ยวเราปาดขาเห็ดก่อนเนาะจ้ะ นี่เราต้องเอาแต่ตรงดอกอ่อนๆมันนะคะพี่น้องผู้ใดกินเห็ดนั่นพี่น้องอย่าไปเสียดายขามันเด้อคลิปใดใส่ก็สิบอกแล้วบอกอีกว่า มันเสียอรรถรส <laughs> นี่จ้ะมาปาดเอาจังซี่มัน เอาแต่ดอกแบบว่าหม้องดอกมันอ่อนๆไปแกงจ้าพี่น้องยามสดมันสิอั่วรั่ว อันนี้เอิ้นว่าเห็ดบดเด้อบ้านทรายแต่ว่าเหมือนภาคกลางหรือหยังสิหรือภาคเหนือนี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดลมจ้าพี่น้อง คลับคล้ายคลับคลาว่าถ้ามันเฒ่าไปมันสิกลายเป็นเห็ดกระด้างแม่นบ่คะอ้ายตั้ม แต่ว่าบ่ได้เกิดอยู่เสาไฟฟ้าเดะนี้เขาเจ้าปลูก
ครับ
จ้ะแบบนี้แล้วเราก็จั่งเอาไปล้างทำความสะอาดจ้ะ
ตัดขาออกหลายแท้ครับทราย
กินบ่ซั้นบีบเบิ่ง นี่เห็นบ่ขนาดตำยังคิดเสียดายเอาตำจับเบิ่ง <laughs> ตำสิกินบ่
มันก็กินได้อยู่
<laughs> เอาเดี๋ยวซายสิเอาเฮ็ดให้ <laughs>
<laughs>
ช่วยแม่จ๋าเหรอคะ อยากช่วยเหรอคะ
ไม่เอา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 
ทางนี้เด็กน้อยกำลังเตะบอลม่วนคักขนาดเลยครับผม ตั้มก็ยังบ่ทันได้มีเวลาได้เตะบอลนำอั่น ทีมงานจักเที่ยอยู่ครับ โอ้โอ้
เทมาเร็วกินข้าวอยู่อย่าไปถือมันหยะเมื่อตาถือไว้เร็วสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
โยกหลานน้อยกินข้าวไม่ได้โยกหยะแต่ว่าเพิ่นกินง่าย <laughs> เบิ่งหลานน้อยกินข้าวเพิ่นเอา เพิ่งพี่น้องก่อนทักทายพี่น้องทุจ้าก่อนเร็วทุจ้าพี่น้องเร็ว
ไม่ปีนค่ะไม่ปีนนะคะ ลุก
ทุจ้าเร็ว ทุจ้าคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายก็ด
ตุกตุกมาแล้วเสียงรถตุกูตุกมาแล้ว
คุณปู่คุณย่าก็ดู
นั่น
ทุจ้า
เสียงรถตุกตุกมาแล้วน่ะ
อ้าม
โอ้กับข้าวมะลิคือเป็นตาแซ่บแท้ครับทราย
ข้าวปลาแซลมอนมะเขือเทศ
โอ้ย
เอาอย่าไปแฮนโกดอีละเอาโกดนะเอาอ้ำนั่นแล้วอร่อย
มะลิอีหล่าคือโชว์พุงแท้ลูก
กระดุมติดบ่อยู่เลย
<laughs>
เนี่ยไป
มาจ้าพี่น้อง ทำการแกงเลยได้จ้าบัดนี้ คั่วลูกคั่วเตาเรียบร้อยแล้ว ตำข้าวเบื่อก่อนจ้าพี่น้อง ตำข้าวเบื่อให้ละเอียดแล้วค่อยตำพริก ตำข้าวเบื่อแล้วก็ตำบักพริกจ้า แบบจวดได้มัน อันผู้ใดอยากใส่หอมแดงกระเทียมตะไคร้ก็ได้เด้อจ้าแต่ว่าใส่ บ่ได้ ละลายทำการละลายข้าวเบื่อ คือน้ำน้อยแท้เนาะ นี่ก็น้อยโพด วัตถุดิบทุกอย่างเราจะใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะยกเว้นผักคะ มื้อนี้เราใส่อันนี้นำเด้อจ้าพี่น้อง ปลาหมึกแห้งจ้าเพิ่มความนัวความแซ่บ หน่อไม้ไทยหน่อไม้ฝรั่งมื้อนี้สุดยอดเลย ใส่บักแข้งลูกโดดลงไป เติมน้ำเปล่าแล้วจ้ะน้ำยานางมีหน่อย แต่ว่าปลาแดกสิใส่นำก้นเพราะว่าสิตองเอา ใส่เกลือกับผงชูรสนำไปก่อน ไปค้างหม้อ
โชคดีก็ พอสิเฮ็ดไว้ หาเพิ่น
ต้องการความแบบ ร้อน ร้อนแรง
อันนี้เขาเอิ้นว่าเสน่ห์ปลายจวักครับผม
ผัวรักผัวหลงไหมจ๊ะ
ผู้สาวนี่แบบว่า ก็หน้าตาดีอยู่แล้วครับ แล้วก็เฮ็ดกับข้าวแซ่บนี่ โอ้ย
เฮาหน้าตาบ่ดีเฮาก็เลยต้องเฮ็ดกับข้าวให้แซ่บที่สุดไว้ก่อนจ้ะ
ว่าแม่น ผู้ใดว่าชายหน้าตาบ่ด
ซ้ายีนี่ล่ะ <laughs> ส่องกระจกซุมื้อซุเว็น
เป็นคนถ่อมตนครับผม เห็นครับ
ไฟมันแรงนะ
ไฟก็ต่ำก็แรงคือกัน
ขั้นตอนที่สำคัญเลยบัดนี้ แกงหน่อไม้มันต้องแบบนี้
การเฮ็ดแบบนี้นี่ ภาษาชายเอิ้นว่าจั่งใดครับ
ทรายน่ะมักเอิ้นว่าตองปลาแดกแต่อีแม่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าใจปลาแดก
การเฮ็ดแบบนี้มันต่ำรู้สึกว่ามันสิได้ความนัวแบบ
แม่น
เต็มระบบเนาะครับเนาะ
นัวหอม
กลิ่นหอมที่มันอยู่ในตัวปลาแดกแท้ๆมันสิออกมาแบบออกมาหมดครับผม
แม่นแท้เอานั่นไหมคะพ่อหัวปลาทูเค็ม
เออ ตักเยอะ
มาใส่
บ่ได้ปลาแดกอยู่เมื่อกี้ใส่ปลาทู
แต่ว่าเราก็อย่าเพิ่งใส่หลายเด้อจ้ะพี่น้องตองไปตองมามันเค็ม
เพราะว่ามัน ความเค็มมันออกมาหมดโตเลยเดะครับ
เราก็ต้องซิมไปนำเฮ็ดไปนำ
ชิมเบิ่งก่อนบ่ครับชาย
บ่ใส่กะมาแล้วจ้ะ
เบิ่งฝีมือแท้
เค็มแท้ <laughs> นี่จ้ะใจจะมันเหลือแต่กลางจั่งซี้จ้ะ
แหน่บ่เดียวล่ะครับถ่ายแล้วครับ
บ่ตอนนั้นทรายใส่แค่ช้อนเดียว มันยังบ่เต็มสูตร มันหม้อใหญ่
มันใกล้สุกไปนี่ครับชาย
ใกล้แล้วจ้ะ สิ่งที่เราต้องการให้มันสุกก็คือเห็ดกับหน่อไม้ฝรั่งจ้ะส่วนหน่อไม้ไทยน่ะมันสุกมาแล้ว
โอ้ย ผู้ร้ายควรหนี
ลำดับขั้นตอนสุดท้ายจ้ะใส่ผักขาลงไป ค้นพบแล้วว่าคันแกงหน่อไม้คันใส่ผักอีตู่บ่ต้องใส่ผักขาคันใส่ผักขาแล้วบ่ต้องใส่ผักอีตู่
เพราะอิหยังครับ
รู้สึกว่ามันกลิ่นมันไปตำกันแล้วมันเป็นแบบ อันนี้ส่วนตัวเด้อจ้ะพี่น้องถ้าผู้ใดอยากใส่ก็ใส่ อั้วตั้วมากเลย อืม กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อจ้าเด้อสดร้อน
ป๊าด พี่น้องเอ้ย หายใจเข้านี่ว่ามันโอ้ยหอมห่วยๆครับผม กินผักขาครับ
สุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลง กินข้าวกับแกงหน่อไม้ใส่ผักขาหอมๆนำกันจ้า แกงหน่อไม้สองสายพันธุ์นะคะ หน่อไม้ไทยกับหน่อไม้ฝรั่งจ้า
เราสิกลายเป็นหยังครับทราย
แกงหน่อไม้หลายใจ <laughs> สองใจ มาสดร้อนๆฟ้อนพร้อมเมานำกันจ้า แกงหน่อไม้สองใจอีกแล้วจ้าพี่น้อง เอานะ เอาซดเถอะพ่อ ชิมฝีมือตัวเองก่อน
มาเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านบานนี้มากินแกงหน่อไม้ ทั้งหน่อไม้ไทยทั้งหน่อไม้ฝรั่งบ้ามันก็ละแซ่บแท้แล้วพี่น้องเอ้ย เอามองหยอดๆมันในบ้านก่อน
กินผสมกันนะพ่อ
ถึงเฮ็ดบดพี่น้อง
เฮ็ดบด50 บาทพายเซ มันก็เอาตอนบักพริกแค่นั้น
มันติดมานำก็เอานำเลยแล้วลูกเอ้ยมันรสเผ็ดเนาะไปอยู่พุ่นมาแล้วอยู่น้ำอยู่ตอนมาแล้ว
บ่ย้านเผ็ดนะ
ขนาดแตะบางน้อยๆคือส่งแซ่บ
เป็นไงคะพ่อ
เข้าท้าแซ่บพี่น้องมาเด้อครับทุกคน แกงแบบทุบเป๊ะๆนี่มันแซ่บแท้พี่น้องเป็นท่อนโคโลคิเลแตะแน่มีแน่ก็กระเทิน
ได้ว่าแบบฝาด
เวลายำกรุบๆ
สองคอ ถ้าลองจำดูพอเบิ่งดูมันสิรู้สึกจั่งใด
มันก็แซ่บแล้วลูกคือครับน้ำโหนมันซึมเข้าไปในคำเขา
ใช่บ่เคยจำเลยพอสังเกตบ่
เวลาเราซ้ำยำคำเขานี่มันรู้สึกว่ามัน
ว่าจั่งซั้นเนาะ
ม้อนคอไป
<laughs>
มันก็มีความนัวคล้ายๆจำป่น เป็นอะไร
คงจะคล้ายๆที่แบบว่าใส่สดๆแกงเห็ดปวกแล้วใส่เอาคำเข้าใส่ใน ช้อนละมั้ง ใส่สองใจใส่สองอันพร้อมกันเลย แต่ต้องเป่ากันด้วยตำ อืม อืม
นึ่งข้าวใหม่นึ่งข้าวเก่าบ่ลูก
มื้อหน้าซื้อแต่อันหน่อไม้อันฝรั่งมาแกงได้บ่
ระหว่างหน่อไม้ฝรั่งกับหน่อไม้ไทยนี่ มักอันใดกว่ากันครับ
แต่ มักคนละแบบอะจ้ะ <laughs>
แหน่ บ่อันที่ว่าเอามาเฮ็ดเมนูแกงแบบนี้ไหมครับ หรือว่าแซ่บส่ำกันครับ
อ๋อ มันก็สู้หน่อไม้ไทยบ่ได้ดอก เพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งมันก็จะเป็นสำหรับผัดสำหรับอิหยังจั่งซี้มันจะหวานหวานน่ะนะ
อืม
มันละเป็นผักเมิดตัว พี่น้องผักเมิดหน่อไม้ฝรั่ง เอามาเมิดเสียเดียว
โอ้ยพ่อใส่สับ
<coughs> มันผู้ไทยเพิ่นก็ว่าท่านเด้
แกงเปลือก
เอาผักมาแกงเมือดเสื้อแซ่บกว่า
ครับ
พ่อน้องไอดินยังเว้าเลยทุกมื้อนี้ เก็บผักไปอิหยังก็ไปเมิดเสื้ออ้อมเขตอิหยัง
อืม
ของเรา
แม่นบ่ครับทรายภาษาอังกฤษ merge นี่คือแบบร่วมกันแม่นบ่ครับทราย
หึ
merge ไหมครับ
จำตัวเก่งภาษาอังกฤษ
โอ้ย ต่ำนี่ยามเรียนภาษาอังกฤษนี่ต่ำแล้วเป็น อุ้ย เป็นบ่ค่อยอั่นส่วงปานใดครับ จัดไปครับผม
อุ้ยลูกโดด
โอ้ยลูกโดด
ลองมาจักรู้เป็นอะไรลูก
เอาเห็ดใส่นำแหน่ครับแม่ทรายครับ
อยากอยู่เดะพ่อแต่ว่า กระเพาะมัน
แต่เผ็ดแท้แน่นอนเด้
บ่ให้ความร่วมมือ
เป็นกระเพาะบ่ครับ
อุ๊ย ยามกระเพาะขึ้นเป็นตาตายจั่งหยังนี่เป็น เจ็บหดเข้าหดเข้า
บู๊ เฮ็ดสีหน้านำพร้อมครับ
อู้ยตอนทรายท้องน่ะเป็นกระเพาะกินยาก็บ่ได้อะทรายเจ็บท้องจนไห้ อืมอร่อยมากเลย
ก็นะ <coughs> เอามาแห้งเสื้อนำก็น่าหรอก
สังเกตเด้อคันทรายเป็นคนแกงหน่อไม้อะ มันสิมีหลากหลายในหม้อ
ยังฮ้อนอยู่เลยพี่น้อง
<laughs> เพราะว่าทรายสิมักกินแนวอื่นที่อยู่แกงหน่อไม้
มักกินบักแข้งบ่ครับ
แม่นค่ะบักแกงบักเขืออิหยังทรายสิเก็บมาใส่จะปอดจะแปด
ทรายฝากพี่ฝากน้องแหน่ครับ
หือเมื่อคืนทรายฝากแล้วมื้อนี้คิวพ่อ
โอ้โฮ
เข้าท่าครับพี่น้อง ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับมื้อนี้แกงหน่อไม้ไทยเสื้อหน่อไม้ฝรั่งและแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
มาเด้อมาแซ่บๆเดียวเด้อครับทุกคน